ท่านเคยมีความเชื่อในเรื่องภพชาติหรือเรื่องหลังความตายหรือไม่ ชีวิตชีวิตหนึ่ง เมื่อตายไปแล้วไปอยู่ที่ไหน ท่านเคยมีชีวิตอยู่ในโลกนี้หรือโลกอื่นมาก่อนหรือไม่ เคยสงสัยหรือไม่ว่าเหตุใดท่านจึงประสบพบเจอกับเหตุการณ์เดิมๆ หรือฝันเห็นเรื่องเดิมๆซ้ำๆ เหตุใดท่านจึงรู้สึกอบอุ่น เป็นสุขหรือสบายใจ เมื่อท่านอยู่ใกล้สิ่งใดสิ่งหนึ่ง เหตุใดท่านจึงมีความพิเศษกว่าบุคคลอื่น สามารถมองเห็นหรือคาดการณ์ล่วงหน้าได้ การเกิดใหม่เป็นเรื่องจริง และเป็นความจริงที่ว่า คนเป็นย่อมเกิดจากคนตาย และวิญญาณของคนตายไม่มีวันดับสูญ วิญญาณต้องอาศัยอยู่ในร่างกาย และวิญญาณจึงอาจย้ายจากร่างหนึ่งไปอีกร่างหนึ่ง แล้วก็ย้ายไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไรตายจริง สิ่งมีชีวิตอาจดูเหมือนตาย แต่การตายคือการย้ายจากบ้านหลังเก่าไปบ้านหลังใหม่ที่สุขสบายกว่านั่นเอง คำกล่าวเหล่านี้ล้วนเป็นคำกล่าวของนักประวัติศาสตร์ และนักวิชาการส่วนใหญ่แห่งโลกตะวันตก ที่มีความเชื่อในเรื่องของชีวิตหลังความตาย และการกลับชาติมาเกิด ในความเชื่อทางพระพุทธศาสนานั้น ชีวิตหลังความตายมีอยู่จริง และการกลับชาติมาเกิดนั้นก็มีอยู่จริงเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์กลับชาติมาเกิดเป็นมนุษย์ สัตว์กลับชาติมาเกิดเป็นมนุษย์ หรือมนุษย์กลับชาติมาเกิดเป็นสัตว์ สิ่งเหล่านี้ล้วนเกิดจากบุญบารมี หรือกรรมของแต่ละบุคคลที่ได้สั่งสมมา ดังเรื่องราวที่เราจะได้หยิบยกมานำเสนอในวันนี้ นั่นคือพญาครุฑกลับชาติมาเกิดนั่นเอง แม้ว่าธรรมชาตินั้นจะสรรสร้างให้มนุษย์ที่เกิดใหม่ลืมเรื่องราวในอดีต แต่ธรรมชาติก็ไม่ได้ปิดกั้นจิตสัมผัสหรือการรับรู้ในสัญชาตญาณต่อสิ่งเหล่านั้น ดังเช่นผู้ที่เป็นพญาครุฑกลับชาติมาเกิด ถึงแม้ว่าจะเป็นเทพเดรัจฉานที่พบเจอได้ยากและอยู่เหนือจินตนาการ แต่ตามคติความเชื่อของทางศาสนาแล้ว เชื่อว่ามีอยู่จริง ถึงแม้ว่าพญาครุฑจะเป็นสัตว์พิเศษที่นานๆครั้งจะอุบัติบนโลกมนุษย์ แต่ก็ยังคงมีความเชื่อว่ามีมนุษย์ที่เป็นพญาครุฑกลับชาติมาเกิดอย่างแน่นอน ดังจะกล่าวต่อไปนี้ หนึ่ง สายเลือดแห่งพญาครุฑจะเป็นผู้ที่อ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ชอบโอ้อวดสรรพคุณหรือความเก่งกล้าสามารถ แม้ว่าตนเองนั้นจะเก่งสักเท่าใดก็ตาม ซึ่งถือว่าเป็นลักษณะเด่นของพญาครุฑที่แม้ว่าจะเก่งกาจเทียบเท่าพระเป็นเจ้า แต่ก็ยังยินยอมให้พระนารายณ์ได้ทรงประทับบนหลังของตนได้ สอง สายเลือดแห่งพญาครุฑจะมีลักษณะนิสัยทางด้านสังคมอยู่สองจำพวก คือ จำพวกแรก เคร่งขรึม เก็บตัว ไม่ชอบพบปะสังสรรค์ผู้คน หรือสุงสิงกับใคร จำพวกนี้จะเก่งกาจในด้านสมาธิ มีจิตที่เข้มแข็ง จำพวกที่สอง ชอบพบปะกับผู้คน ชอบงานสังสรรค์ต่างๆ จำพวกนี้จะมีความแก่กล้าทางด้านฤทธิเดช อำนาจ และบริวาร สาม สายเลือดแห่งพญาครุฑมักไม่ชอบความวุ่นวาย คนที่เอะอะโวยวายเสียงดัง หรือคนจู้จี้จุกจิก เนื่องจากชอบความสงบ และไม่ชอบให้ผู้ใดมาออกคำสั่งแก่ตนได้ สี่ สายเลือดแห่งพญาครุฑมักมีวิบากกรรม กล่าวคือมักรู้สึกโดดเดี่ยว เคว้งคว้าง ถึงแม้จะมีผู้คนรอบกายอยู่มากมาย แต่ก็ไม่ได้ทำให้มีความรู้สึกมีความสุข มักรู้สึกเหมือนตนเองอยู่คนเดียว บางครั้งหาทางออกโดยการคบผู้คนมากหน้าหลายตา ก็ไม่ได้ทำให้ตนเองรู้สึกดีขึ้น ห้า เป็นคนรักความอิสระเสรี มักไปท่องเที่ยวหาสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ ชอบปีนป่าย ชมวิวทิวทัศน์ ชอบท้องฟ้า ชอบความสูง และกิจกรรมท้าทายความเสียว กิจกรรมผจญภัยต่างๆ หก สายเลือดแห่งพญาครุฑ เฉพาะผู้ที่เกิดในวันเสาร์นั้น จะมีทิฐิแรงกล้า ไม่ชอบก้มหัวให้ใคร หรืออยู่ใต้บังคับบัญชาของใคร เพราะถือว่าตนเองนั้นเก่งกาจ และมีฤทธิเดชมาก เจ็ด ไม่เคยถูกสัตว์เลื้อยคลานจำพวกงูกัดเลยในชีวิต เนื่องจากสัตว์จำพวกนี้จะมีความเกรงกลัวในตบะบารมีของผู้ที่เป็นพญาครุฑกลับชาติมาเกิดนั่นเอง แปด เป็นผู้ที่มีความรักแต่ไม่จีรัง มักไม่ต้องการคนรักที่เป็นคู่คิด แต่ต้องการคู่ชีวิตที่คอยทำตามคำสั่ง คล้ายผู้ที่คอยรับใช้ ทำให้ความรักนั้นไม่ยั่งยืนจีรัง เนื่องจากเป็นผู้ที่มีทิฐิสูง ไม่ชอบให้ใครมามีอำนาจทัดเทียมตน หรือเหนือไปกว่าตน แม้ว่าจะเป็นคนรักก็ตาม เก้า เป็นคนที่ชอบพิสูจน์ ที่ไหนที่ว่าเจ้าที่แรง หรือเฮี้ยน อันตรายเสี่ยง มักอยากจะรู้อยากจะลอง เพราะจิตครุฑจะไม่ค่อยเกรงกลัวอำนาจของโอปาติกะเหล่าอื่นๆเท่าใดนัก สิบ ครุฑไม่ใช่สัตว์ที่ชำนาญทางด้านรู้เห็น แต่เก่งในทางบันดาลอิทธิฤทธิ์ คนที่เกิดในสายเลือดครุฑ ถ้าฝึกทางด้านสมาธิ จะเกิดมีอำนาจทางจิต มีวาจาสิทธิ์ เก่งในด้านอาคม จะจัดอยู่ในสายครู สิบเอ็ด เป็นผู้ที่มีความเป็นผู้นำสูง มักอาสาทำงานที่ผู้อื่นไม่อยากทำ หรือคิดว่ายากและท้าทาย เรียนรู้งานได้เร็ว มีความเฉลียวฉลาด และยังเป็นที่น่าเคารพยำเกรงของคนทั่วไป สิบสอง มีดวงจิตแข็งกล้า ไม่เคยต้องมนหรือโดนคุณไสยใดๆ เนื่องจากพญาครุฑเป็นตัวแทนของด้านดีที่ต่อต้านสิ่งเลวทรามต่างๆ สิบสาม เป็นคนที่มีพลังอำนาจในตัว ผู้คนรอบข้างจะรู้สึกยำเกรง แม้ว่าไม่ได้แสดงออก หรือกระทำการใดๆก็ตาม เพศตรงข้ามมักมองด้วยความยำเกรงมากกว่าเสน่หา ผู้ที่พบเห็นมักรู้สึกประดุจดังว่ายืนอยู่ต่อผู้ที่มีอำนาจ สิบสี่ สามารถสัมผัสหรือนิมิตเห็นพญาครุฑได้ ไม่ว่าจะเป็นการฝัน การสัมผัสด้วยความรู้สึกอบอุ่น ผ่อนคลาย สบายใจ เมื่ออยู่ใกล้รูปพญาครุฑ การรู้สึกมีอำนาจหรือฮึกเหิม หรือขนลุก เมื่อกล่าวถึง หรือได้ฟังเรื่องราวของพญาครุฑ เนื่องจากพญาครุฑเป็นสัตว์กึ่งโอปาติกะหรือกายทิพย์ ผู้ที่จะสัมผัสกับครุฑได้ ต้องเป็นผู้ที่มีเวรกรรม หรือมีวาสนาต่อกัน มีความผูกพันกันมาเท่านั้น ไม่ใช่ว่าผู้ใดก็สามารถรับรู้ได้โดยทั่วไป สิบห้า เป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงอารมณ์ทางสีหน้า แต่มักแสดงออกด้วยการกระทำ เป็นผู้ที่คาดเดาความรู้สึกได้ยาก ถึงสายเลือดแห่งพญาครุฑ จะเป็นคนที่มุทะลุ ใจร้อน มีทิฐิ แต่เวลาโกรธจะไม่แสดงออกทันที มักจะเก็บอารมณ์ความรู้สึกไว้ก่อน ไม่มีใครคาดเดาความรู้สึกได้ หากต้องมีการตอบโต้ มักไม่ตอบโต้โดยการใช้กายหรือวาจา แต่มักจะตอบโต้ด้วยการใช้จิต หรือสติปัญญาให้ผู้ที่เป็นศัตรูตกต่ำ หรือพ่ายแพ้ไปในที่สุด แต่ถ้าชอบใครก็จะทำให้ชีวิตนั้นดีขึ้นก็ได้ สิบหก เป็นผู้ที่มีความกตัญญูกตเวทีเป็นที่หนึ่ง เนื่องจากโดยอุปนิสัยส่วนตัวของพญาครุฑแล้ว จะเป็นผู้ที่มีความสำนึกในบุญคุณของบุพการี หรือผู้ที่มีบุญคุณต่อตนเองเป็นที่สุด สิบเจ็ด สายเลือดพญาครุฑเป็นพวกที่สอนหรือสั่งให้เชื่อได้ยาก ไม่เชื่อใครง่ายๆ ต้องให้ลองทำเอง พิสูจน์เอง เนื่องจากเป็นผู้ที่มีความเชื่อมั่นในตนเองสูง สิบแปด ชอบทำบุญเข้าวัดฟังธรรม เนื่องจากพญาครุฑนั้นเป็นผู้ที่ชอบมีวิบากกรรม จึงต้องหมั่นทำบุญฟังธรรม และอุปถากพระอริยสงฆ์จะทำให้มีทิฐิน้อยลง จิตใจอ่อนโยนมากขึ้น และหลุดพ้นจากวิบากกรรมได้ในที่สุด สิบเก้า ชอบนก ชอบความสวยงามของนก ท่วงท่าลีลา และความอิสระเสรีของนก การโบยบินของนกเปรียบเสมือนการได้รับอิสระทางความคิดและการกระทำ ลักษณะที่ได้กล่าวมาข้างต้นนี้ ถือเป็นลักษณะที่ครูอาจารย์ได้ทายทักว่า คือพญาครุฑกลับชาติมาเกิด ซึ่งพญาครุฑนั้นถือเป็นเทพเดรัจฉานที่เป็นสัญลักษณ์แห่งพลังด้านดี พลังอำนาจ ความยิ่งใหญ่ และความกตัญญูกตเวที มีคำกล่าวว่าเมื่อแรกเริ่มนั้นพญาครุฑไม่ได้ถือกำเนิดมามากมายเหมือนพญานาค ดังนั้นเชื้อสายของพญาครุฑที่เกิดมาเป็นมนุษย์จึงไม่ได้มีมากเช่นกัน การเชื่อเรื่องราวของภพชาติ หรือการอยากรู้ว่าชาติก่อนตนเองเกิดเป็นสิ่งใดนั้นไม่ใช่เรื่องที่ผิด แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือปัจจุบันเราเกิดเป็นมนุษย์ ผู้ได้รับสมญานามว่าเป็นสัตว์ประเสริฐ เป็นผู้ที่มีสติปัญญา และความสามารถในการเรียนรู้ และการคิดที่ไม่มีขีดจำกัด ดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือ การตั้งมั่นในความดี หมั่นเข้าวัดทำบุญ สร้างประโยชน์ให้แก่ผู้อื่น สิ่งเหล่านี้ต่างหากที่จะนำเราไปสู่สิ่งที่ดี และทำให้ชีวิตมีความสุขในที่สุด